สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เวลาภรรยาอยากได้อะไรจากคุณสามี บางทีคุณก็ต้องมีทริคกันบ้างนะครับ เพราะหากคุณพูดไปตรงๆ ตรงๆ หรือบ่นๆดุๆ สามีที่ไม่ยอมตามใจเราอาจกลายเป็นปัญหาบั่นทอนความรักลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายคุณสามีอาจเรียกคุณเป็นนางยักษ์เอาได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 เทคนิคอ้อนสามีให้ยอมตามใจเรานำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เพื่อใช้เป็นทางเลือกในแนวทางการปฏิบัติจริงต่อไป ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ทำให้เขารู้สึกเป็นคนพิเศษ ผู้ชายทุกคนมีอีโก้อยู่ในตัวเอง เขามักจะรู้สึกแมนขึ้นมาทันที เมื่อได้อยู่ใกล้กับผู้หญิงที่ยกย่องเทิดทูนเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ หากคุณอยากมัดใจสามี และอยากให้สามีตามใจคุณ คุณอาจใช้วิธีพูด ชื่นชมด้านดีๆของเขาให้มากๆ ดูแลเขาเป็นพิเศษ อย่างเช่น ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ แล้วความรู้สึกแมนของเขานี่แหละ ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องตอบสนองในสิ่งที่ภรรยาต้องการ เพราะเขาต้องดูแลคนที่เขารักให้ดีที่สุดยังไงล่ะครับ ข้อที่ 2 สัมผัสอ่อนโยนละลายใจ ปลุกเสน่ห์ในตัวคุณขึ้นมา โดยส่วนมากแล้ว ผู้ชายมักชอบการสัมผัสที่อ่อนโยนจากคนที่เขารัก นี่จึงเป็นทริคการมัดใจสามีที่คลาสสิกตลอดกาล คุณอาจเข้าไปนวด ผ่อนคลายให้เขาเบาๆ กอดเขาให้เขารู้สึกว่าคุณอยากสัมผัสและอยากอยู่ใกล้ มีความรักให้เขาแบบล้นใจ เชื่อไหมครับว่าแค่นี้ก็สามารถละลายใจของเขาไปได้เยอะแล้ว ทีนี้อยากได้อะไรก็ไม่ยากที่จะทำให้เขาใจอ่อนแล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 ลูกอ้อนก็ต้องมีบ้าง ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงแค่ใส่ลูกอ้อนเข้าไป ผู้ชายร้อยทั้งร้อยก็ยอมใจอ่อนหมดนั่นแหละครับ คุณจึงต้องหัดพูดจาหวานๆบ้าง ทำเสียงอ้อนๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งบ้าง หรือหากคุณไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต และเขินที่จะทำจริงๆ หรือคิดว่าสามีไม่ชอบผู้หญิงงุ้งงิ้งจริงๆ ก็ลองอ้อนในแบบของตัวคุณเอง อย่างเช่น พูดชื่นชมให้เขารู้สึกดี หรือทำอาหารอร่อยๆ เอาใจเขาหน่อยก็ได้ครับ ข้อที่ 4 อ่อนไหวให้พอน่ารัก ผู้ชายแพ้น้ำตาผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดา น้ำตาจึงสามารถละลายใจหนุ่มๆ ให้เขายอมตามใจคุณได้บ้าง แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นขี้แงเกินไป ร้องไห้บ่อยเกินไป อ่อนไหวกับทุกปัญหาจากที่แพ้ทาง อาจเริ่มกลายเป็นรำคาญไปซะอย่างนั้น ดังนั้นหากจะใช้น้ำตาเรียกความเห็นใจ ก็ต้องใช้ให้พอดีพอดี อย่าให้มากไป แสดงให้เขารู้ว่าคุณบอบบาง ในเลเวลที่น่าทนุถนอม ไม่ใช่บอบบางจนน่าเบื่อ และทำให้เขาเหนื่อยที่จะอยู่กับคุณครับ ข้อที่ 5 ดูแลตัวเองให้ดีจนสามีหวง สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาจะได้ผลดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณมัดใจสามีด้วยการทำให้เขารู้สึกรัก รู้สึกหวง และให้เกียรติคุณอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการดูแลตัวเองให้ดีเสมอ นอกจากจะทำให้คุณดูสวย จนเขาอยากเก็บรักษาคุณและความรักครั้งนี้เอาไว้ดีๆ แล้วคุณยังทำให้เขารู้ว่าคุณรักและให้เกียรติตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นของตายของเขาตลอดไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 เทคนิคอ้อนสามีให้ยอมตามใจเราจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาจะใช้ได้ดีหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณและคุณสามีว่าชอบหรือไม่ชอบแค่ไหน แต่อยากบอกว่าวิธีนี้ย่อมดีกว่าการบ่นการเหวี่ยง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ